สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า กินข้าวปุ้น น้ำยา น้ำยาที่เพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่นะ แม่เทพเอามาให้เมื่อวาน เทพก็เลยอุ่นกินจ้า น้ำยากะทิเด้นี่เนาะ น้ำยาไก่เด้นี่ มาจ้าพี่น้องจ๋า ใส่เลือดหลายๆ กินข้าวปุ้นนำกันจ้า กินแล้วๆ ก็สิได้ไปฮับลูก ส่งของหัวตะแล้ว ส่งของหัวตะกลับมา เลยว่า เออ กินหยังดีเนาะ ก็เลยพอดีข้าวปุ้นเมื่อวานนี่แหละจ้ะ ก็เลยมากินข้าวปุ้น บักถั่วอวบๆ ช่วงนี้กำลังบุญหลาย งานบุญเด้ บ่แม่นบุญหยัง งานบุญ งานผะเหวด มื้อเช้ากับผะเหวดก็แต่ง งานแต่ง แซ่บ พี่น้องว่าบ่ เวลาเฮาซื้ออันซ้อนมาหลายๆ ลองล้างถ้วยโดนๆ ไปเด้อ ซ้อนในตะกร้าเขาสิเหลือจะพอสองสามคันดอก จักมันไปไสเบิด มันหายโดยอัตโนมัติ ลอง บ้านใด เพชรเชื่อว่าหลายบ้านละ ต้องเป็นคือเพชรละ ล้างถ้วยไปโดนๆ ซ้อนหาย ข้าวปุ้นเพิ่นแซ่บ เมื่อวานเนี้ยกินหลาย เลยบ่ได้ออกมากิน โอ้ย โต๊ะข่อยก็ได้ เอียงหน้าเอียงหลังอยู่ คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ มันอ้าวพี่น้องจ๋า มื้อเช้าคือฝนสิตกอยู่ละ บัดสวยมาอ้าว น้ำเปล่า ใส่จั่งซี้มันจั่งเก็บน้ำแข็งได้โดนแหมจ้ะพี่น้อง ได้เบิดมื้อเด้นี่ ได้เบิดมื้อแล้วเฮาก็เทน้ำเปล่าใส่เอา กินได้เบิดมื้อ คันเฮาซื้อเป็นขวดมันบ่ไหว สำหรับคนกินน้ำดุ อันนี้บักตะขบแพ้แม่พี่น้องจ๋า ออกหน่วยแดงจึ่งขึ่ง เดี๋ยวหัวตะสังเกต เก็บกินแข่งนก นี่ว่าแม่จ๋ากินหยังหั่น เฮาปลูกอีหยังพอฮอดหน้ามันเฮาก็ได้กิน ปลูกดอกแค ฮอดหน้าดอกแค เฮาก็ได้กินดอกแค ปลูกบักตะขบ ฮอดหน้าบักตะขบ เฮาก็ได้กิน ปลูกข่า เฮาก็ได้กินข่า ปลูกกล้วยก็ได้กินกล้วย พ่อแม่ให้กล้วยมันต้นหนึ่งจักกล้วยหยัง ฮ้อน มันอบ มันอ้าว ฮังผึ้งแหม กำลังออกคือกัน น้ำผึ้งเดือน 5 หาขายน้ำผึ้งอีกก่อน <laughs> เนี่ยค่ะ พี่น้องซื้อนำรถน่ะ บ่รู้ว่าแท้หรือบ่แท้นะ แต่ว่าถ้านำที่เพิ่นหามาน่ะ แท้จ้ะพี่น้องจ๋า แท้อีหลี ที่เพิ่นหามานี่ ที่เพิ่นหามา มาขายให้เฮานี่ แท้ แต่ถ้านำรถเข็นที่เขาเจ้าเข็นขายนำตลาดแหม บ่รู้ว่ามันของแท้บ่เนาะ หางเทื่อก็มีแท้มีบ่แท้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเพิ่นหามาแล้วมาให้ขายเฮาเลยสินะ อันนั้นแท้ นั่นแหละ ผู้ใดอยากได้น้ำผึ้ง เสียงหยัง เห็นอัน เด็กน้อยอยู่ในเสเนี่ย เขาเจ้ารับบัณฑิตน้อยอะ อยากเห็นเนเน่ฟ้าว อยากเห็นเนเน่รับ เพิ่นมาหัดซ้อมอยู่ว่าซั่น ว่าครูสอนให้ซ้อมรับจั่งใด สวัสดีจั่งใด อิหยังจั่งใด เห็นไหม เพิ่นมันว่าซั่น มันนี่ไปรับบัณฑิตน้อย จบจากนี้ก็ไปเข้าพุ้นเด้ ในอำเภอพุ้น เข้าอนุบาล ได้ไปส่งไกลกว่าเก่า ก็อดทนเอาเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายามฝนน่ะ บ้านเพชรมันไปยาก มันออกยาก มันคือจั่งพี่น้องก็เห็นล่ะ ปีที่ผ่านๆ มา ฮอดยามหน้าฝนยามใด เละ ถ้าขับรถบ่ดีก็ล้ม ไปจ้ะพี่น้อง เพชรไปก่อน เพชรกินบ่เบิดดอก ขนมเส้นตั้งครึ่งโลพุ้นเนาะ เพชรใส่เกือบครึ่งโล เพราะว่ากระบอกหนึ่งมันมีครึ่งโล ไปจ้ะ ไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ปิดกล้องก่อน สวัสดีจ้า